สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้สาวเดชจะพาพี่พาน้องลงมาหาแหนงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง วันนี้บรรยากาศฝนตกรินเบิดมื้อค่ะ หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว สาวพระเดชก็เลยว่าจะพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งแหนงหน่อไม้ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวพระเดชนำเด้อค่ะ ขึ้นเต็ม อุ๊ย น้ำฝนจ้ะ ขึ้นเต็มเลยจ้ะนี่ โอ้ สุดยอดค่ะ ช่วงน้ำท่วมก็เข้ามาบ่ได้จ้ะ อุ้ย แหนงคือออกหลายแท้ ก็สิได้มุมไกลๆแหน่เนาะ ฮกคักจ้ะนี่ นี่จ้ะ เกินน้ำตา สูงๆนี่จ้ะ กว่าสิได้เด้อค่ะนี่ ใช้เวลาโดนเติบเนี่ยก่อน แหนงออกเต็มเลยค่ะนี่ ป๊าด พี่น้อง คิดว่าจะออกหลายเนาะจ้ะนี่ ฟังเสียงเอาเนาะค่ะ นี่จ้ะ ก่อเดียวก็สิเต็มตาแล้วจ้ะนี่ งามคัก อุ้ย ปะติโท ฝั่งนี้มันเละแฮงจ้ะนี่ น้ำขึ้นสูง มันท่วมคัก เพราะว่าสาวพระเดชปลูกติดกับห้วยเลยเนาะจ้ะนี่ นี่ค่ะ แหนง ป๊าด บ่น่าเชื่อเลยจ้ะนี่ อื้อหือ ก่อเดียวจ้ะนี่ อู้ นี่จ้ะ หน่อหนึ่ง ออกเต็มเลยจ้ะ ยังดีๆ อยู่จ้ะนี่ หน่อบ่เน่าเลยค่ะ น้ำท่วม ก็ข้างๆ กันจ้า แหนง เต็มตาแล้วค่ะ เป็นแหนงคือกัน นี่จ้ะ แหนงแหม ข้างๆ กันจ้า แดดส่องเนาะค่ะ รองเท้าบูทไปถึง ต่อเลยจ้ะ ค่ะ หลังจากที่สาวอำเภอเดชพาพี่พาน้องตัดหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ รอบนี้ก่อเดียวก็เกือบเต็มตาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผลงานก็บ่คิดว่าจะออกหลายขนาดนี้ เพราะว่าสาวอำเภอเดชเอามาตะกร้าเดียวเนาะค่ะ พอดีเหลืออยู่ประมาณ 20 กว่าก่อเนาะค่ะ ที่ตัดบ่ทันแล้ว ช่วงนี้หน่อไม้ก็ออกเรื่อยๆ เนาะค่ะ ถามว่ามันออกหลายบ่ ก็บ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง พอแต่ได้ตัดสลับมื้อกันเนาะค่ะ เพราะว่าหน่อไม้น่ะมันเป็นพื้นที่ติดห้วย มันก็ยาวไวแหน่เนาะค่ะ บางคนก็ถามเข้ามาว่าเป็นไผ่หยัง อันนี้เป็นไผ่กิมซุงเนาะค่ะ หน้าแล้งเพิ่นก็จะออกหน่อออกแหนงดีคือกันค่ะ ขอแต่ว่าเฮาดูแลให้น้ำเพิ่นแหน่เนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ ผลงานของมื้อนี้ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็ฝากคลิปนี้เนาะค่ะ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวอำเภอเดชค่ะ จะพาแกงหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำก็เบิด ผงนัวค่ะ ผักขะแยงเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ผลงานหลังจากที่แกงแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ผักขะแยงเนาะค่ะ หอมๆ จ้า